สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพามาชมท่าเรือแหลมฉบังอีกหนึ่งวันครับ หลังฝนตกครับ แล้วก็วันนี้มีเรือสำราญเข้าเทียบนะครับ เมื่อตอนเช้าๆเพราะว่าตอนเข้ามาเมื่อท่าเรือตอนเช้าๆนะครับ มี รถบัสเข้ามารอรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับ จอดคาดว่าน่าจะ มารอรับนักท่องเที่ยว ลงไปเที่ยวแถวพัทยาใกล้ๆนะครับ สำหรับอันนี้เป็นต้นเดือนใช่ครับต้นเดือนเมษาลำแรกของเดือนนี้ครับ แต่คาดว่าหลังจากนี้ก็คงจะ มีมา บ้างนะครับ แต่อาจจะไม่ ที่สักเท่าไหร่เหมือนช่วงก่อนนะครับ เพราะว่า แต่ว่ามันก็ยังเป็นช่วงหน้าร้อนอยู่ ไฮซีซั่นก็ยังคงมีอยู่นะครับ เรือสำราญสุดหรู มองไกลๆไม่ค่อยชัดนะครับว่าเป็นบริษัทอะไร แต่ก็มีหลายอยู่หลายสิบชั้นอยู่เหมือนกันฮะ หัวเรือไปจนถึงท้ายเรือความยาวก็คาดว่าน่าจะเกือบเกือบสามร้อยกว่าเมตรครับ แสงสี บนเรือเริ่มที่จะเปิดขึ้นมาครับ และตอนนี้เวลาตีสองกว่าๆครับ เรือสำราญเริ่มออกจากท่าเทียบเรือแหลมฉบังนะครับ เวลานี้ ก็จะ บางลำก็ออกตอนเช้านะครับบางลำก็ออกตอนดึกๆแบบนี้เลยครับ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ลำนี้ โอ้ห้อง สำหรับห้องพักลูกเรือก็ หลายร้อยห้องอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นช่วงบรรยากาศช่วงหัวเรือนะครับ ตัวหัวเรือก็มี นะครับจุดชมวิวต่างๆนะฮะ ไปจนถึงท้ายเรือ ดูความสวยงามบนเรือ ของเรือสำราญแต่ละ ลำแต่ละประเทศนะครับ บนเรือก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งเป็นเล้าเป็นผับเป็นบาร์ ต่างๆคอยอำนวยความสะดวกให้กับลูกเรือที่ ขึ้นมาพักนะฮะ ตอนดึกๆก็ ปิดไฟบ้างเป็นบางส่วนนะครับสำหรับห้องพักลูกเรือบางส่วนก็ถ้าดูจากสายตาก็ยังเปิดอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อตอนหัวค่ำนี่ก็เยอะเลยฮะ สิ่งอำนวยความสะดวก entertainment ต่างๆครับ เรียกว่าเป็นเมืองลอยน้ำอีกเมืองหนึ่งเลยก็ได้นะครับ สำหรับบรรยากาศ ลูกเรือบางส่วนก็ยังไม่นอนนะครับปาร์ตี้ บนเรือ ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับบันเทิงสวยงามครับ ไม่เน้นเนื้อหาสาระความรู้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วย ช่วงท้ายเรือครับ ท้ายเรือก็มีใบจักรนะครับเครื่องยนต์ทำงานอยู่สองตัวครับ มีโอกาสเก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันฮะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ ถ้ามุมมองจากตรงนี้ สวยครับสวยสำหรับลำนี้ ถ้าเปิดไฟเต็มลำนี้ก็น่าจะโอเคกว่าครับ เดี๋ยวดูกันลำหน้าครับมีลำไหนเข้ามาต่อก็ ชมได้ครับ ที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ